สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซบไซตามะและอบลุง วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปชิมของอร่อยกันที่ร้านคากุระแห่งเมืองอิเซะจังหวัดมิเอะค่ะ เมนูวันนี้จะเป็นอะไรไปติดตามชมกันต่อในคลิปได้เลยค่ะ
すごいね。
มาแล้วนะคะ
ご飯お持ちします。
เนื้อวัวมัตสึซากะนะคะ
Marble.
จากร้านที่มีชื่อว่าคากุระแห่งเมืองอิเซะจังหวัดมิเอะนะคะ ถ้าใครมาที่นี่แล้วต้องห้ามพลาดร้านนี้เลย เพราะว่าร้านนี้เป็นตัวเด็ดตัวท็อปนะคะ ดูได้จากลายเนื้อวัวนะ marble สุดๆ พร้อมละลายในปาก ก็วันนี้จะเป็นเมนูสุกี้ยากินะคะ นี่ แล้วก็ธรรมเนียมญี่ปุ่นนะคะ เขาต้องมีคำไป ก็เลยสั่งเครื่องดื่มชื่อว่านินจาเอลนะคะ มันก็คือ ginger ale นั่นแหละ แต่ว่าทำเก๋มาก เพราะว่ามาถิ่นนินจาเนาะ ก็เลยต้องตั้งชื่อให้เข้ากับสไตล์ของท้องถิ่นนิดนึงนะคะ นี่อันนี้ร้านนะคะ แล้วความน่ารักก็คือที่วางตะเกียบเป็นรูปน้องวัวนะคะ สำหรับคนกินเนื้อนะคะ สายเนื้อก็ฟินแน่นอน ส่วนสาวแซ่บไม่กินนะคะ แต่ว่าทางร้านเนี่ยเขาก็มีเมนูอื่นนะ อย่างเช่นเมนูอาหารทะเล ก็เป็นร้านสมานฉันท์นะ สำหรับคนกินเนื้อก็มากินได้นะคะ สำหรับคนไม่กินเนื้อก็ไม่ต้องห่วง มีเมนูซีฟู้ดนะคะ ไว้บริการ ตอนนี้นะคะก็ Camera Eat First นะคะ ทุกคนถ่าย <laughs> นี่นะคะ สำหรับใครที่ไม่กินเนื้อวัวนะคะ ที่ร้านเขาก็มีเมนูซีฟู้ดนะ ก็สามารถกินแบบสาวแซ่บได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นกุ้งอิเซเอบินะคะ ที่ทางร้านเขาเตรียมมาให้นะคะ กุ้งก็จะไซส์ใหญ่นิดนึงนะคะ จะคล้ายๆกับ lobster แต่ว่าไม่ถึงกับ lobster นะคะ มีชื่อว่าอิเซเอบิ เป็นกุ้งท้องถิ่นนะคะ นี่ แล้วก็เขาก็มีเครื่องเคียงนะคะ ก็เป็นบ๊วยดอง เป็นผักดองนะคะ ก็มีเซตข้าวมาให้ มีเซตสลัดมาให้นะคะ ตอนนี้อบลุงพร้อมมากนะ กับเนื้อมัตสึซากะ A5
お写真よろしければ。ていただいて、こちらの黒い皿の方にお待ちください。お肉いただきますね。
เขาก็จะเริ่มย่างเนื้อแล้วนะคะ
そうですね、ムービー途中で止まっちゃうと思うので。
ให้ตอก ไข่ก่อนนะคะ
うん。
では、よろしいですか。では、始めさせていただきます。火の方失礼いたします。
เปิดไฟแล้วนะคะ ตอกไข่แล้วเขาก็เปิดไฟค่ะ โอเคไหม ตอนนี้ทุกคนอยู่ในความสงบมากนะคะ ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจ
ではお取りさせていただきます。
อื
します。
มはい。
させていただきます。
はい。
しました。
ありがとうございます。
ではお野菜を入れさせていただきます。
เหมือนหม้อแรกเขาย่างเนื้อเพื่อแบบให้กลิ่นเนื้อมันแบบเป็นเขาเรียกอะไรอะต้นซุปอะ แล้วพอต่อจากนั้นเขาก็เอาผักลงนะคะ
อืม โหขนาดเอาผักลงยังเป็นระเบียบเลย
อืม
อืม
เป็นเราคงแบบว่าเท
อืม
รวม
เทกระจาดเลย
เป็นคำที่เข้าใจง่าย อืม กลิ่นหอมมากคนไม่กินเนื้อยังรู้สึกว่ามันน่าจะต้องอร่อย อืม คือแครอทก็นับชิ้นมาต่อคน สามคนสามชิ้นสามคนสามชิ้นนะคะ
ではこちらでお鍋完成形となります。失礼いたします。どうぞ。
ありがとう。うん。
เขาบอกวิธีการดึงกุ้งนะคะ ว่าให้ดึงจากหางเนาะก็แกะเปลือกแล้วก็ดึงออกมา มันก็จะออกมาทั้งตัวแล้วก็จะกินง่ายค่ะ เมนูกุ้งก็มองตาปิบๆกับเมนูเนื้อ
この後は下がりさせていただくのでお待たせいたしますので、
わかりました。
はい、あっという間にお鍋出来上がります。お取りしていただいて召し上がりくださいませ。
はい、
ありがとう
ありがとうございます。
ありがとうございます。最後デザートもございますので、またデザートのお際だったり、お肉の追加、お飲み物、何かございましたらインターホンの方でお声掛けください。
わかりました。ありがとうございます。
ありがとうございます。
失礼いたします。
ธรรมเนียมคนญี่ปุ่นนะคะ ถึงเวลาคำไปค่ะ เย้
はい。
はい。乾
乾杯。เย้กินแล้วเนอะ
あ、なるほどね。
หวานหวานหน่อยนะ
กินจาเอลอร่อยจริงๆเดี๋ยวให้พี่โอบชิมให้ดูนะคะ
ออกเข้มๆครับ
วันนี้ที่รอคอยมือสั่นแล้วเนี่ย นี่นะครับกินแล้วนะ
เป็นไงบ้าง
今日の最後は
山下さん。
怒ってた。
อืม นุ่มมากเลยอะ
パン
ละลายไหมละลายในปาก
リライトして
ละลายในปาก
何か
หวานหรือเค็ม
A5 ランクですと送ってきました。A5 ランクの肉です。
仕事ですが
仕事ですかね。ビール飲んでますが。
อร่อยมากฟิน
อืม
นุ่ม
วันนี้ที่รอคอยของพี่อบ
อันที่รอคอยได้เจอแล้ว อืม อีกคำอีกคำ
อีกคำโอเค
อืมฟินสมราคา จะได้ครับ เยี่ยมเลย อร่อยมากอ่ะ นุ่ม
นุ่มมาก
อืม
ก็ถ้าใครมาที่อิเซะนะคะ ก็อย่าลืมมาลองร้านคากุระเขาบอกว่าเป็นร้านดังนะคะ คนท้องถิ่นแนะนำ
อืม
นี่ให้ดูความชวบชวบนะคะ
อืม
โอเคให้พวกเราไปกินก่อนนะคะ
เยี่ยมเลยครับ
乾杯もせずちゃいました。
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ